สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ชมพระกันนะครับ คลิปนี้มี1องค์นะครับผม พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม ตรงนี้พระจะโซนแบบเรียวๆหน่อยนะครับ ลองชมดูนะฮะ เกตคมดีนะ คม พระเรียวๆหน่อย ของนี้เอาไวๆ เอาเน็ตๆเลยนะฮะ เอาไป 2,500 แล้วกันเนาะนะครับผม นะฮะ ไม่แพงนะฮะ จริงๆจะเปิด 3,500 นะ เอาแบบ ไวๆเลยดีกว่านะครับ เอาไป 2,500 นะครับผม ไม่แพงนะครับ เปิดแบบไม่เผื่อต่อเนาะนะครับ จบเลยดีกว่านะครับ เปิดแบบไม่ต้องต่อกันนะครับ เอา 2,500 นะครับผม อันนี้เป็นชุดใหม่นะครับ ผมเพิ่งได้มานะครับ จริงๆจะเปิด 3,500 เนาะ 3,500 ก็ต้องต่ออยู่ดีนะ เปิดง่ายๆเลยดีกว่า 2,500 นะครับผม พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ FC นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ มีใช้มาบ้างนะครับผม เนื้อก็ โซนวัดระฆังนะครับ องค์พระจะเรียวๆหน่อยนะครับ นี่ฮะด้านหลังสวยนะครับ นี่ฮะ เนื้อหนึกดีนะครับผมนี่พระจะเรียวๆนะครับ โยโย่หน่อย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกดไม่เต็มนะครับ เหมือนกดไม่เต็มนะ พระไม่ได้สึกนะ เหมือนตรงหน้าตักนี่กดไม่เต็มมากกว่านะครับผม 2,500 ไม่แพงนะฮะจริงๆผมจะตั้ง 3,500 นะ แต่ไม่เลยเดี๋ยวก็เผื่อต่อกันเนาะนะครับอันนี้เอา 2,500 เลยจบเลยดีกว่านะครับผม อ่ะ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับใครดูแล้วชอบทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะนะครับผม ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ <coughs> มี หลายท่านนะมาปิดอยู่หน้า อะไรอะมาปิดอยู่ใต้กระทู้นะปิดตรงนั้นตรงนี้มันปิดอย่างนั้นมันไม่ได้ซื้อขายนะฮะต้องแอดไลน์มาหรือโทรมานะครับ FC ไปปิดอยู่ใต้กระทู้แบบไปพิมพ์ปิดตรงนั้นตรงนี้มันไม่ได้ซื้อขายนะครับแบบนั้นเนาะ มันสื่อสารกันไม่ได้นะครับตรงนั้นนะครับ มันเป็นคอมเมนต์เฉยๆนะ <coughs> ถ้าสนใจอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ ผมทิ้ง ID Line เบอร์โทรไว้แล้วนะครับ ถ้าแอดไลน์ไม่ถูกแอดไลน์ไม่เป็นก็โทรมานะครับถ้าคนสนใจจริงๆ นะครับผม สำหรับคนที่ไปเม้นไว้ว่าปิดตรงนั้นตรงนี้ผมถือว่า ไม่ได้ปิดจริงนะครับผมไม่ได้ขายให้นะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วให้ติดต่อทางไลน์หรือโทรมานะครับ นะฮะ ถ้าท่านไปเม้นไว้แบบนั้นมันจะไม่รู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิดว่าองค์นี้ปิดไปแล้วนะผมต้องไปลบนะฮะ ต้องไปลบคอมเมนต์นั้นนะครับผม เพราะถือว่าท่านไม่ได้ปิดจริงนะครับผม ต้องทักมานะฮะทักมาคุยกันทางไลน์หรือไม่ก็ <coughs> โทรมานะครับผมนะ วิธีการซื้อขายนะครับต้องแบบนั้นนะครับผม นะฮะ โอเคนะครับผม ฝากติดตามกันนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับองค์เดียวนะแบ่งปันกันนะครับผม ราคาเบาๆเอา 2,500 นะครับผม ถูกใจทักมานะครับขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับฝากติดตามกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ